สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปกินอาหารอินโดนะคะนัดกับเพื่อนๆเอาไว้นะร้านอาหารอินโดที่นี่ก็คือเป็นร้านที่เหมือนอยู่ในในตึกอะเนาะแล้วก็แบบเออเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าเพื่อนบอกว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวไงเราเข้าไปในร้านกันนะคะ เพราะตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วเนาะ ทุกคน
ฮัลโหลเจอกันอีกแล้วนะ
<laughs> เจอกันอีกแล้ว ทุกคนเราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็คือเพื่อนสั่งอาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าอาหารอินโดมันจะมาเหมือนแบบ มันจะแบบรสชาติคล้ายคเคียงอาหารไทยหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาชิมกัน
我ช่วยชิงให้นะ
ช่วยชิมให้ด้วยไม่ต้องเดี๋ยวหมอชิมเอง <laughs> เห็นอันนี้เราเหมือนแบบทอดมันบ้านเราทุกคนดูดิ แล้วทำไมต้องไปโฟกัสหน้าบีปิดหน้าก่อน <laughs> เหมือนทอดมัน บ้านเราชิมกัน
อร่อยไหม
มันเหมือนทอดมันข้าวโพดอ่ะ อืมอร่อยดี พนักงานน่ารัก
ไม่ถ่ายถ่ายให้สิ
นี่ทุกคนเหมือนสเต็กเลยอ่ะ มาชิมกัน
เหลือสามชิ้นไอ้ทอน
อืม เนื้อไก่นุ่มมาก รสชาติเหมือนสเต็กบ้านเราแบบเข้มข้นแต่ว่าซอสเขาเป็นแบบ
ใช่อะหิวไม่ไหวอ่ะ
เราหรือหิววะ คือซอสเขาอะมันจะไม่ได้เป็นสีเหลืองบ้านเราอะจะเป็นแบบสีน้ำตาลแต่อร่อย
จริงมาลองมาหน่อยนี่
อันนี้ อันนี้เหมือนราดหน้า
อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ราดหน้าบ้านเราทุกคน
นั่นน่าเหรอ
เหมือนราดหน้าบ้านเราอะ
เหมือนเนี่ย
ไม่บอกว่าเหมือนราดหน้า
เค็มน้อยเค็มน้อย
เค็มกว่า ผัดผักบุ้งเอาใจคนไทยบำรุงสายตา
จริงๆอร่อยด้วย
มองอะไรคะพี่ พี่โจ๊กข้างๆมองอะไรคะ อร่อยผัดผักบุ้งอร่อย นี่เหมือนน้ำพริกหนุ่มอ่ะเอ้ยไม่ใช่น้ำพริกอ่องเหมือนเนาะ อันนี้เหมือนน้ำพริกหนุ่มใช่ไหมที่พี่บิวบอกอันนี้เหรอใช่
เออได้เหมือน
อันนี้เหมือนน้ำพริกหนุ่ม
แต่รสชาติ
แบบน่ารัก
คนละหนึ่งอันเหรอ
ข้าวภูเขาไฟ
ได้ยินนะเม็กซิโกเล
มาชิมข้าวผัดต้มยำกัน
มึงเรียกชื่อให้ถูกด้วย
ข้าวผัดอะไร
เม็กซิโกอะไรไม่รู้
<laughs> ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเมนูอะไรนะเอาอีกที
นาซิโกเล่
มัสซิโกเลย ทีตะเกน
นาซิโก
นาซิโกเหลียงถามจริง เอาเป็นว่าข้าวผัดแล้วกันต้มยำอร่อยเออยังไม่ได้กิน ลืม ข้าวผัดเขาเผ็ดอ่ะ
ไม่เผ็ดมันหวาน
ข้าวผัดอร่อยเหรอหนูว่ามันมีรสเผ็ด
ว่ามันหวาน
อันนี้คือเจ้าภาพนะคะแล้วเอาเราไปแล้วจ้า อันนี้โต๊ะละแก้ว แล้วทั้งโต๊ะคือนั่งกันแบบ ฮัลโหลอันนี้ทุกคนฮันนี่ซอสแบบคิวๆอย่ามายุ่ อย่ามายุ่งของน้อง
อร่อย
อย่าหาทำนะทุกคนพี่แบงค์คือตัวอันตรายทุกคน
จีน่า
พี่แบงค์พี่แบงค์ไปบอกรักเขาเมื่อกี้ทุกคนคลิปนี้ต้องเอาลงเพราะว่าพี่แบงค์ไปบอกรักผู้ชายคนอื่นทุกคนแนะนำคนที่หล่อที่สุดในทีมเรานะคะ
อืม
ว้าว
สวัสดีครับ
ตอนตอนนี้เราต้องทำการปิดคลิปก่อนแล้วนะคะเพราะว่าร้านจะไล่เราออกแล้วคือเสียงดังมากนะคะทุกคนเอาน้องมีคลิปให้หน่อย
เจอกันครั้งหน้านะ บ๊ายบาย
<laughs> พูดไทย
เจอกันนะ
คุณค่ะ ทุกคนช่วย bye bye หน่อยเร็วฮัลโหล
บ๊ายบาย
เอาลืมบอกร้านอร่อยมากทุกคนถ้ามากินก็ร้านนี้ก็โอเคนะคะรสชาติแบบว่า ต้องมากินถึงจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงโอเคขอกลับไปก่อนนะคะทุกคนแล้ววันนี้บ๊ายบาย